สวัสดีค่ะทุกคน และช่วงนี้นะคะ มินก็หาเกมมาเล่นค่ะ นอกจากการดูซีรีส์เพื่อความผ่อนคลายแล้วนะคะ มินก็เลยหันมามองเกมดูบ้างค่ะ ซึ่งมินก็ไม่เคยเล่นเกมอะไรมากมายเลยนะคะ อันนี้มินก็เลยลองมองเกม CatCafe ค่ะ Line CatCafe นั่นเองนะคะ มินก็เลยลองหาเกมมาเล่นดูเพื่อความผ่อนคลายเพิ่มเติมนะคะ แต่เราก็แบ่งเวลาเล่นด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นโบนัส login ค่ะ ถ้าเข้ามาทุกวันเราก็จะได้โบนัส login ทุกวันเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้มินเล่นถึงเลเวล 12 แล้วนะคะ <laughs> มินก็เข้ามาดูเครื่องอบอาหารให้แมวก่อนค่ะ มินเก็บอาหารที่มินอบเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปอบต่อได้ค่ะ โอ้มินไม่ได้เข้ามาสักพักเลยค่ะ มินต้องเติมอาหารที่ shelf ให้ก่อนนะคะ ตอนนี้มินก็ตกแต่งไปตามเรื่อยเปื่อยเลยค่ะ ไปตามโจทย์ของ Line CatCafe ด้วยนะคะ แล้วก็ความชอบของเราด้วยค่ะ ผสมกันไป มินก็ยังเป็นมือใหม่ในการเล่นเกมนะคะ ยังไงเพื่อนๆ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นแล้ว หรือว่าอะไรยังไงเคยเล่นมาแล้วก็แนะนำมินได้เลยนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ พูดคุยกันได้เลยค่ะ เพิ่มเพื่อนกับมินได้ด้วยนะคะ ในคาเฟ่ของมินก็มี4โต๊ะค่ะตอนนี้ เพื่อให้แมวมาบริการลูกค้านะคะ ตอนนี้แมวบริการลูกค้าจนแบบเพลียแล้วค่ะ เราต้องพาเขาไปกินข้าว พาไปนอน ตาม request นะคะ แล้วก็พาไปดูแลนะคะ บางทีเราก็ต้องดูแลเขานะคะ เพิ่มอาหารให้เขา เพิ่มค่าสนิทให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เขาก็อยากจะไปนอนที่คอนโดตัวหนึ่ง น้องอยากจะไปนอนที่คอนโดนะคะ คอนโดแมวนั่นเอง ไหนมินลองดูน้องคนนี้นะคะ ว่าเขามีค่าพลังงานค่าอิ่มยังไงบ้าง โอ้ หิวแล้วนะคะ ค่าอิ่มไม่เต็ม มินก็เลือกขนมแท่งแครอทฟื้นฟูค่าอิ่มให้เขานะคะ ขนมพวกนี้ก็คือมาจากเครื่องอบที่เราเลือกวัตถุดิบมาแล้วก็ไปอบในเครื่องเมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ฟื้นฟูค่าสนิท ค่าพลังงานต่างๆ ตามนี้ได้เลยค่ะ อันนี้ค่าสนิทนะคะ ก็จะเป็นเล่นกับแมวแบบนี้นี่เอง โอ้ แล้วเราก็ไปดูแมวตัวอื่นของเราค่ะ นี่มินตั้งชื่อหลายๆตัวนะคะ ชื่อนามิ ชื่อวินนี่ ชื่อกูดดี้ ชื่อลัสซี่ ชื่อครีมมี่ อันนี้พวกนี้คือที่ยังว่างนะคะ ที่ยังไม่ได้ไปไหน ที่ยังไม่ได้พักนะคะ น้องที่พักอยู่ก็จะชื่อเนเน่กับกิกกี้นะคะ อันนี้มินก็เลือกน้องครีมมี่ขึ้นมาดูแลนะคะ ฟื้นฟูค่าพลังงานกันหน่อยเร็ว <laughs> อันนี้มินก็ยังไม่เคยขายน้องตัวไหนเลยนะคะ ตั้งแต่ที่ได้มาค่ะ ยังไม่เคยขายเลย สงสารนะ เรายังไม่อยากขาย เราได้ตัวไหนเราก็โอเค เราก็เลี้ยงตัวนั้นไปก็ได้เนาะ มีหลายๆพันเนาะ อันนี้ก็เป็นการเติมเหรียญค่ะ คือเติมเหรียญดูแล เหมือนเราใช้เหรียญหมดแล้ว เหรียญในการดูแลน้องๆค่ะ เราก็ต้องมานั่งเติมแบบนี้ค่ะ อันนี้มินก็มีอบไว้เยอะเลยค่ะ ขนมแท่งแครอท ก็ให้น้องกินนะคะ น้องก็จะมีความเบิกบานใจ แล้วเราจะเลือกตัวไหนอีกดีนะ เราเลือกน้องวินนี่ดีกว่า น้องวินนี่นี่เป็นตัวผู้นะคะ อยู่เลเวล10แล้ว น้องอยู่เป็นเลเวล10แล้วนะคะน้อง คือถ้าเกิดตัวผู้และเลเวล10เนี่ยเราจะให้น้องไปผสมพันธุ์กับเพื่อนๆได้ค่ะ เราก็บำรุงน้องหน่อยนะคะ น้องตัวนี้น่ารักนะ มินชอบ เอางี้ดีกว่า ชอบทุกพันธุ์เลย <laughs> น้องแมวเหมียว อันนี้อาหารหมดแล้ว มินก็ต้องไปอบใหม่ในเครื่อง แต่ว่าตอนนี้เครื่องอบของมินอ่ะ มันเต็มอยู่ เพราะว่ากำลังอบอาหารอย่างอื่นอยู่นะคะ มินก็ดูน้องกูดดี้สิ มินก็เรียกน้องกูดดี้มาอยู่ที่โต๊ะเมื่อกี้ แล้วก็น้องครีมมี่มาบริการลูกค้าที่โต๊ะนี้ แล้วก็เลือกตัวไหนดีนะ พวกนี้ก็กำลังพักกับกำลังบริการอยู่ เหลือ3ตัว งั้นเอาน้องนามิก็ได้ หรือลัสซี่ดี เอาน้องลัสซี่ละกันนะคะ น้องนามิดีกว่า น้องนามิเหมาะกับโต๊ะน่ารักมุ้งมิ้งแบบเมื่อกี้ แล้วก็เลือกน้องลัสซี่มาอยู่โต๊ะนี้ มินก็ไปซื้อวัตถุดิบอาหารมาเพิ่มนะคะ เอาไหนดี เอาเนื้อวัวแท่ง เนื้อวัวแช่แข็งดีกว่า แล้วก็ไปดูปลา ปลาให้น้องแมวกินนะ มันก็จะมีบอกเวลานะคะว่าวัตถุดิบอันนี้ปรุงกี่นาที แล้วก็ได้ค่า x1 กี่ ได้ค่าพลังงานเพิ่มเท่าไหร่นะคะ แต่บางอย่างก็แพงเกินไปเนาะ เราก็เสียดายตังค์ <laughs> พวกนี้ก็กำลังพักกับกำลังบริการอยู่ เหลือ3ตัว งั้นเอาน้องนามิก็ได้ หรือลัสซี่ดี เอาน้องลัสซี่ละกันนะคะ น้องนามิดีกว่า น้องนามิเหมาะกับโต๊ะน่ารักมุ้งมิ้งแบบเมื่อกี้ แล้วก็เลือกน้องลัสซี่มาอยู่โต๊ะนี้ มินก็ไปซื้อวัตถุดิบอาหารมาเพิ่มนะคะ เอาไหนดี เอาเนื้อวัวแท่ง เนื้อวัวแช่แข็งดีกว่า แล้วก็ไปดูปลา ปลาให้น้องแมวกินนะ มันก็จะมีบอกเวลานะคะว่าวัตถุดิบอันนี้ปรุงกี่นาที แล้วก็ได้ค่า x1 กี่ ได้ค่าพลังงานเพิ่มเท่าไหร่นะคะ แต่บางอย่างก็แพงเกินไปเนาะ เราก็เสียดายตังค์ <laughs> ก็เลือกอันนี้แล้วกัน อะไรอีกดีนะ เอาปลาเพิ่มดีกว่าค่ะ นี่ เตาอบอันนี้มินอัปเกรดแล้วค่ะ ก็เลยอบได้2อย่างพร้อมกัน แต่ตัวนี้มินอบได้แค่ตัวเดียวเพราะมินยังไม่ได้อัปเกรดมันเลย แล้วมินก็จ้างพนักงานมาดูแลร้านได้ด้วยนะคะ คือถ้าเกิน1ชั่วโมงอ่ะก็จะเสียแบงค์15อันนะคะ 15ใบ มินเอาแค่1ชั่วโมงพอดีกว่า เพราะว่ามินไม่อยากเสียกระดิ่งเยอะ กระดิ่งมียังมีน้อยมากเลยอ่ะ เนี่ยนะคะ แล้วเราก็กดตรง quest นะคะ แล้วก็ดูว่าเขาให้เราทำอะไรบ้างตาม request ของเขานะคะ อันนี้พอถ้าเกิดเราทำได้ตามนั้นแล้วเนี่ย เราก็จะได้รับรางวัลตามนั้นนะคะ แล้วก็ไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะมี quest ให้เราทำเยอะๆตลอดเลยนะคะ นี่อาหารที่เราอบเมื่อกี้2อันยังไม่หมดเวลานะคะ อันนี้เขาบอกว่าให้เรา อะไรนะ ขนมเป็ด4ชิ้นใช่ไหมคะ เรายังขาดอยู่อันนึง ส่วนอันนี้เรามาคลังเก็บของค่ะ อ๋อ แล้วก็อันนี้ก็คือหญ้าที่เราปลูกไว้นะคะ เก็บหญ้าแมวก่อนนะ ปลูกแล้วแล้วก็เราก็ปลูกใหม่ แล้วก็เอ๊ะ มีอะไรอยู่ข้างถนนนะ อ๋อ มีแมวข้างถนนมาแล้วนี่เอง อ๋อ เดี๋ยวเราให้อาหารแมวข้างถนนดีกว่า เขาบอกว่า วางชามข้าวให้แมวนะคะ แล้วแมวก็จะปรากฏตัว อ๋อ แล้วก็ถ้าเกิดเราให้แล้วเขาก็จะกลายมาเป็นเพื่อนกับเราได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดเราอัปเกรดเนี่ย เราก็ต้องใช้คูปองใช้แบงค์นี้100ใบ ซึ่งมินมีไม่พอนะคะ <laughs> ก็เลยใช้เงินไป 1,000 บาทในการให้อาหารนะคะ แมวออกมาแล้ว แต่เราต้องทำความสะอาดก่อน มินไปกดจิ้มตรงน้องแมวข้างถนนนะคะ ก็เลยมีความจะข่วนแบบนี้อยู่ คือน้องยังไม่สนิทกับเราเนาะ ซึ่งอาหารที่เราให้น้องนี่ก็คือเราต้องทำความสะอาดก่อนตาม quest ของ LINE Cafe นะคะ มินไปดู โอ้โห กำลังทำความสะอาดอีก2ชั่วโมง 59 นาที 29 วิ ถึงจะเสร็จ แต่ถ้าเกิดจะให้เสร็จทันทีเลยต้องใช้กระดิ่ง 9 อัน ซึ่งมินมีแค่ 13 อันเอง <laughs> ยังไม่เอาดีกว่า เรารอดีกว่าเนาะ ไม่คุ้มอ่ะ กว่าจะได้กระดิ่งมา อันนี้เราก็เครื่องอบเสร็จแล้ว เราก็เก็บอาหารนะคะ แล้วเราก็วางอบต่อ เก็บก่อน เก็บก่อน แล้วถ้าเราอยากตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ เราก็ไปที่ร้านค้าได้เลยค่ะ ในนั้นก็จะมีให้เราเลือกหลายๆแบบเลยนะคะ มีทั่วไป มีทีม มีพิเศษ แล้วก็มีขยายร้านได้ด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นทีมต่างๆนะคะ เราก็สามารถกดดูว่าเราสามารถซื้ออะไรได้บ้างแล้วบ้างนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นทีมสีชมพูพาสเทลอันนี้ค่ะ ที่ซื้อได้หลายอย่างเลย มีตั้งหลายแบบ แต่ส่วนมากบางทีก็ใช้กระดิ่งเยอะมากเลยค่ะ ซึ่งเรายังไม่มีกระดิ่งเยอะขนาดนั้นนะคะ <laughs> โอ้เขาเล่นยังไงนะ ให้ได้กระดิ่งเยอะขนาดเนี้ย ใครรู้บอกบ้าง ใครรู้บอกบ้างนะคะ <laughs> ไปให้อาหารต่อดีกว่า เก็บอาหารก่อนนะ แล้วเราก็ซื้อวัตถุดิบต่อ อันนี้เราซื้ออยู่แล้ว แล้วก็เอาไปอบต่อเลย อันนี้เราเก็บก่อนนะคะ เรามีเครื่องอบสามเครื่อง เดี๋ยวเราก็ อันนี้เราก็อบแครอทต่อ แล้วเนี่ยค่ะ เราก็ต้องคอยเติมอาหารที่เชลฟ์ของเรานะคะ เพื่อเพียงพอกับลูกค้า อันนี้เป็นเพื่อนๆมินก็คือหลานมินนี่เอง <laughs> ชวนหลานเล่นค่ะ หลานก็เล่นเก่งมาก ดูสิ อันนี้คือของหลานคนกลางนะคะ โอ้โห เราก็ไปช่วยหลานได้นะคะ ช่วยเพื่อนๆได้ โดยที่เราก็กดช่วยทำความสะอาด กดหัวใจเนี่ย เราก็จะได้การ์ดสแตมป์มานะคะ ในการช่วยเพื่อน ตามนี้เลยนะคะ แล้วเขาก็จะมีแจ้งให้เราทราบค่ะว่าเพื่อนคนไหนมาช่วยเราบ้างนะคะ ซึ่งตอนนี้มินก็มีหลานสอง ที่เล่นอยู่ก็คือมีหลานสองคนนะคะ คือมีหลานคนโตกับหลานคนกลางนะคะ อันนี้หลานคนโตนะคะ หลานคนโตก็เข้ามาเล่นบ้าง ก็ยังอยู่เลเวล5นะคะ แมวน่ารักมาก น่ารักกว่ามินเยอะเลย <laughs> แต่มินก็มีแมวน่ารักของมินนะ อันนี้รู้สึกว่าระบบเขาจะมีให้อยู่แล้วเนาะเพื่อนคนนี้ มีกันทุกคนเลย ซึ่งสวยมากค่ะ สวยมากเลย จะตกแต่งแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย คือต้องใช้เยอะมาก แล้วก็กลับมาที่คาเฟ่ของตัวเองดีกว่าค่ะ โอ้ อาหารหมดอีกแล้วที่เชลฟ์ เราก็ต้องเติมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ พอมันหมด ดูตรงกระเป๋าได้เลยค่ะ กระเป๋านะคะ อ๋อ อันนี้คือเน็ตอะไร เราก็เชื่อมต่ออยู่แล้ว อันนี้คือตรงกระเป๋า กระเป๋าเราก็จะไปตรงของขวัญนะคะ เวลาเราได้อะไรมาเนี่ย เขาก็จะไปอยู่ตรงนี้ค่ะ เราก็ต้องกดอีกทีแล้วก็รับนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ อย่างอันนี้คือเฟอร์นิเจอร์คลังเก็บของของเรานะคะ เรามีอะไรบ้างแล้ว อันนี้คือพื้นที่เห็นโล่งๆสีขาวๆนี่คือมินยังไม่ได้ตกแต่ง คือขยายแล้วก็จะเป็นพื้นแบบนั้นนะคะ มินก็เลยขอวางกระเบื้องสีชมพูก่อนหน่อยนะ ก็ตกแต่งไปตามเราชอบนะคะ ตอนแรกกะว่าจะเอาสีฟ้ามาเติมเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราขยายร้านอีกทีนึงดูก่อนแล้วกัน แล้วค่อยใส่ ว่าจะยังไงดี ยังไม่ใส่สีฟ้าดีกว่า เดี๋ยวรอก่อน เราก็ กดออกได้เลย ตอนนี้มินอยากขยายร้านค้าเพิ่มเติมค่ะ ขยายร้านคาเฟ่เพิ่มเติม 12 คูณ 11 จะชั้น2ยังขยายไม่ได้ งั้นขยายนี้ก่อนก็ได้ โดยใช้ตังค์ตั้ง 12,000 บาทนี่ พอขยายก็ทำการขยายนะคะ ยังไม่ได้ทันทีนะ ต้องรอเวลานะ อันนี้ก็คือสิ่งแวดล้อม รอบๆคาเฟ่เรานะคะ น่ารักเนาะ น่ารักมากเลย เข้ามาดู quest หน่อยดีกว่าว่าเราทำไปถึงไหนแล้ว อ๋อ อันนี้เราทำตามสำเร็จแล้ว เราก็ได้รับกระดิ่งเพิ่มเติมนะคะ อ๋อ มีการแนะนำด้วย ต่อมา quest ต่อมาก็จะเป็นให้เราวางคอนโดแมว1ชั้น2อันในคาเฟ่ ซึ่งเรามีวางไปแล้ว1อันนะ เขาก็จะมีบอกคำใบ้ให้เราด้วยว่า เราก็ต้องไปที่ร้านค้านะคะ ไปซื้อคอนโดแมว แล้วก็อีกอันนึงก็คือวางโซฟา3อันในคาเฟ่ นะคะ เราก็ไปดูคลังเก็บของของเราตรงกล่องของขวัญที่เมื่อกี้เรารับกระดิ่งมา แล้วเราก็ต้องมากดรับในนี้อีกทีนึงนะคะ แล้วเราก็ไปดูคอนโดดีกว่า ที่เมื่อกี้เขาแนะนำให้เราเพิ่มคอนโดแมวใช่ไหม1อัน คอนโดแมว1ชั้น 1อัน เอ๊ะเขาให้เพิ่มกี่อัน เดี๋ยวค่อยไปดูใหม่ แต่เราไม่มีเนื้อที่วางแล้วตรงนี้ อ๋อ เราไปวางตรงอีกที่หนึ่งดีกว่า ข้างๆต้นไม้ละกัน เดี๋ยวขยายเสร็จแล้ว เราค่อยมาตกแต่งใหม่ทีหลังได้เนาะ อันนี้เราก็สามารถเลื่อนข้างได้ว่าเราจะไว้ข้างแบบไหนนะคะ แล้วก็ติดตั้งเลย แล้วเราก็ติดตั้งเสร็จแล้ว เราก็ไปดู quest ของเขา เราทำเสร็จแล้วเราก็กดรับรางวัลเลยค่ะ ต่อมาก็คือวางโซฟา3อันในคาเฟ่ คำใบ้ก็คือไปซื้อที่ร้านค้า ซึ่งเราจำได้เรามีโซฟา แล้วนี่นะอันนึงเปล่า แต่เราไปซื้อก่อนก็ได้ ถ้าโซฟาธรรมดามันก็จะไม่ค่อยสวยอะ ของเฟอร์นิเจอร์พื้นฐานนะคะ นี่ไงจำได้เราเคยซื้อ โซฟาหน้าเป็ดอันเนี้ยอันหนึ่งแล้วอยู่ในคลังกระเป๋า เราก็ไปดูในทีมดีกว่า ในทีมลาเวนเดอร์อย่างเงี้ยเรายังไม่สามารถซื้อได้เลยอะ ทีมคลาสสิกก็ด้วย เรโทรก็ด้วย อะไรที่เราอยากได้นอกเหนือจากสีชมพูพาสเทล เราก็ยังซื้อไม่ได้ เพราะกระดิ่งไม่พอ ต้องใช้กระดิ่งเยอะมาก งั้นก็เอาสีชมพูพาสเทลไปก่อนก็ได้ค่ะ โซฟา น่ะ สีชมพูก็มีโซฟานั้นอันเดียวแหละ ใช่แล้ว งั้นมินขอตั้งตรงนี้ก่อนละกันนะ แล้วเดี๋ยวไม่ถูกใจยังไงก็ค่อยย้ายได้ค่ะ เราก็จำได้ว่าเคยซื้อโซฟาแบบนี้อยู่แล้ว ก็เลยไปดูในคลังเก็บของนะคะ แล้วก็เอามาวางจ้า แล้วก็อีกอันนึง ตาม quest บอกต้องเป็น3อันใช่ไหม เราก็เอานี้ไปก่อนละกันจะได้ไม่เปลืองตังค์ซื้อนะ มันก็ใช้ได้เหมือนกัน ติดตั้งเลย โหลด เราก็ทำครบแล้วนะคะ ก็ไปรับรางวัลจ้า แล้วก็ได้คูปองใหม่อีก100 เอ้ย มาอีก10อัน แหมจะมัน100อยากได้เยอะมาก <laughs> อ๋อ อันนี้เราก็ดู quest ต่อไปนะคะ ไปดอกยิปโซสีม่วง ให้เราซื้อมาให้เราตกแต่ง เราตกแต่งตรงนี้ละกันนะ เรียบร้อย โอเค แล้วเราก็ดูเราก็จะได้รับรางวัล กดรับรางวัลนะคะ เพราะว่าเราทำตาม quest บอกเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราก็ไปที่กระเป๋านะคะ แล้วก็ไปที่ของขวัญ แล้วก็ไปเก็บรับรางวัลที่เราได้มาค่ะ เรียบร้อย แล้วเวลาแมวเล่นโมบายนะคะ เราก็กดตรงหัวใจนะคะ เราก็จะได้ฟื้นฟูค่าสนิทให้เขาด้วยค่ะ ประมาณนี้นะคะ พอเรากดจิ้มตรงเตียงนะคะ ก็จะมีแนะนำว่าให้วางแมวตัวผู้ที่เลเวล 10 แล้วนะคะ ไปวางไว้เพื่อผสมพันธุ์ได้ค่ะ เขาก็จะให้เลือกว่าผสมพันธุ์อิสระกับตั้งรหัสใช่ไหมคะ เราก็ผสมพันธุ์อิสระดีกว่าเผื่อ จะได้เจอเนื้อคู่ <laughs> เผื่อเขาจะได้ปิ๊งกันเองหรือเปล่า เย้ย และมินต้องขอตัวก่อนนะคะ ฝากกด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้Khunmin Channel ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย